<laughs> มันก็ชิดจอเกินไปเธอ โอ้ยดูสิ ดู นั่น ขาวจั๊วะเลยนะ เต็มกรงไปหมดเลย แล้วมันก็เชื่องเพราะว่าเจ้าของมันมาเล่นด้วยตามันมีสีแดงเหรอเจ้าตัวขาวอ่ะ
ตัวขาวตาสีแดง
ตัวขาวทุกตัวตาสีแดง แต่ว่าตัวสีเนี่ยตาสีดำ
อ้าว เหรอ
ตัวไหนที่ไม่ใช่ตัวขาวอ่ะตาสีดำกันหมดเลย
เหรอแล้วทำไ
ในข้อนี้ขาว
มถึงตัวสีขาวมันเป็นมีตาสีดำล่ะ
ไม่ใช่ตัวสีขาวตาแดงกันหมดเลย
เอ้ยตาสีแดง
กันหมดเลยทุกตัวอันนี้ก็แดงอันนี้ก็แดงอันนี้ก็แดง
เหรอ เอามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร
ไม่มอง
ในข้อนี้ต้องมีผสมสีขาวอันหมดเลย
แต่ขนมันยาวนะรุ่นเนี้ย
ไม่เอาไม่เท่านั้น
รุ่นไหนอะ รุ่นยาอ่อนยาวมากเลยนะเดี๋ยวหนูจับให้ดูนะ
โอ้อย่าไปจับมันมานะมันตัวใหญ่มากนะเดี๋ยวยายสมไปตรงโน้นเอง
นี่นะ
อ่า
มันขนปุกปุยกว่าของยายสมอีก
เหรอ ขนปุกปุยกว่าอีกเหรอ
ค่ะ
โอ้โห มันใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูขนที่
เนี่ยยิ่งตัวเนี่ยยิ่งขน
อืม
อันเนี้ยขนไม่เยอะอันเนี้ยขนเยอะม
เยอะ
อื
าก
ม
ตัวนี้ขนไม่เยอะแต่เหนียงนี่เยอะ
อืม
พ่อ
ตายทำไมถึงเยอะแยะน่ารักอย่างนี้ดูสิ โอ้ยโตวันโตคืน มันก็เชื่องเจ้าของมันเข้าไปเล่นทุกวันเลย ระวังยุงกัดนะครับ ยุงเยอะนะยุงเริ่มออกแล้วนะ โอ้ยน่ารักอะไรอย่างนี้
ถ่ายเต็มข้อ
กระต่ายเต็มคอกเลย <laughs> แล้วเจ้าตัวสีดำไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> มันตัวสีดำมันเลยมองไม่เห็น
ในข้อนี้ต้องมีขาวหมดเลย ในข้อนี้ต้องมีขาวผสมอะไรสีอะไรต้องผสมสีขาวอันหมดเลย
ดูสิล่ะ
ตัวนี้ก็ดู
ดูสิพี่มันนอนดูสิ พี่มันนอน
ขนเก่า
โดนเกาตูดก็หลับเลย
ขน
เอามันแทะก้นคนเลี้ยงแล้วว้าย <laughs>
ไปเร็วปล่อยตายออกไปเล่น
อ้าวแล้วจะจับมันไหวไหมเนี่ยถ้าปล่อยมันไปเดินเล่น ดูตัวนั้นมันไปอยู่กับพ่อมัน
น้องเล่นมันปีนต้นไม้เลย
มันไปอยู่กับพ่อมันเจ้าตัวสีขาว
ตัวสีขาวตัวนั้นมันเป็นตัวแม
เอาออกให้หน่อย่
อ๋อมันอยู่กับตัวแม่เหรอ
ตัวไหนอะที่ตัวเล็กกว่าตัวเจ้าพัดเนี่ย
บอกว่าเอาออก
อืม
มันจะเป็นตัวแม่หมดเลย
ให้หน่อย
อืม
แต่ตัวไหนที่ตัวเท่าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวผู้ชายตัวผู้หญิงก็คือจะตัวเล็กกว่าตัวผู้ชาย
อ๋อเหรอตัวผู้หญิงจะตัวเล็กกว่าตัวผู้ชายอ๋อ เขาก็ช่างรู้ของเขาเนาะเจ้าของเขา ซูมหน่อยสิ <laughs>
เร็วๆเข้ามาในห้องนี้เราจับไก่เร็ว
จะเอามันไปไหนล่ะครับ ฮะ
เข้าผ่ารูนั้นมาเร็วๆ
จะเอามันไปไหน
เนี่ย ตายทำท่าเหนียงเยอะอีกแล้วเนี่ย
ฮะมันทำท่าอะไรนะ
เหนียงเยอะ
เหนียงเยอะคืออะไรเนาะ
ทำท่าอย่างเยอะ
เหนียงเยอะทำท่าเหนียงเยอะก็คือจะไม่โผล่ขาออกมาเผลอแต่ขน
ก็คือจะน่ารัก
เหรอ
ท่านั้นทำให้คนท่านั้นทำให้รู้สึกว่า
เหรอ
น่ารัก
เอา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 กัดตูดคนเลี้ยงละเอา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 
จับก้อนใส่กล้อง
เขาจะเอาไปปล่อยวิ่งในสนาม
ขอเจ้าเทียบก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะ
จับทีละตัวทีละตัวสิครับ
เร็ว
ตัวเล็กอ่อนเลยเท่าเทียบเท่าเทียบ
ทีละตัวครับ
เท่าเทียบตัวไหนใหญ่จุดตัวไหนใหญ่จุด
ถ้าจับหลายตัว ตัวไหนใหญ่สุด
ไหนลุกขึ้นมาอ่อนอย่าเพิ่งนอน
โอ้ ยขาวจั๊วะเลย
ลุกขึ้นมาอ่อนอย่าเพิ่งนอนนะ
ตัวนั้นเตี้ยสุดเลยอ่ะไม่อ้วนเลย
เหรอเตี้ยสุดเลยเหรอ
เพราะตัวนี้เป็นตัวหน้อยเป็นตัว
นั่นแหละเอาตัวนั้นแหละไปก่อนเลยไป
อ้วนสุด
จับตัวของเบลมาด้วยสีขาวอ้วนๆอ่ะ
วิ่งในสนาม โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วค่ะเพื่อนๆพามาติดตาม เจ้ากระต่ายน้อยมันไม่น้อยแล้วตอนนี้ <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆบิ๊กๆตอนนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นหลังนะคะรุ่นแรกนี่
ตัวตายน้อยใหญ่
ใหญ่บิ๊ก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 หมดแล้ว
นี่เอารุ่นแรกเหมือนอันนะอันนี้รุ่นแรกตั้งแต่มีปู่เนี่ย
เหรอ
ตั้งแต่มีปู่ตาย อันนี้ยังอยู่ ตั้งแต่บีบิดอิดอับบันนี่บันนี่อับบิดอิดก็คือแอร์